ข้อหนึ่ง ใน การอบรมความปลอดภัยในการทำงานที่อับอากาศก็คือการปฐมพยาบาล โอเคข้อเท้าใต้เข่าใต้เข่าพี่เข้าไปอีกได้ไหมฮะใต้เข่าครับ ใต้เข่าอ่ะใต้เข่าอ่ะใต้เข่าอยู่ไหน ใต้เข่านั่นมันหน้าแข้งแล้ว ใต้เข่าเหนือเข่าขึ้นไป สะโพกแล้วกลับมาที่เท้า ทีมว่าลา ทีมว่าลา ไปแล้วครับเอาครับอึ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 บไปเลยครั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 บโอ้ไปเลยครับโอ้โห แข่งขันลากคนนะแข่งขันเอาไปอีกเอาไปอีกโอ้ไม่ต้องพลิกแล้วขาหักมาแล้ว
ไอ้บอย
ลากไปเก็บลากไปเก็บลากไป ลากไปพี่ปุ้ยสู้สู้พี่ปุ้ยสู้สู้ เห็นไหมพี่ปุ้ยสบายไหม พี่ปุ้ยสบายไหม สบายดูตูดพี่ตุ้ยเป็นไง โอ้ตูดไปเรียบร้อยตูดไปหมดแล้ว
เยี่ยง
ฮะเกลี้ยงพื้นสะอาดยัง สะอาดเรียบร้อยแล้ว นะคือคิดดูถ้าเกิดลากปั๊บเจอเศษกงเศษแก้วเป็นไง บานตะไทยนะ เห็นนะ อ่ะพักครับผมพักครับไป พักครับ
ไป